มาพี่แกะ เดี๋ยวพาไปดู มีสี่ลำนะโอ้หาดแสงจันทร์พี่พี่จังหวัดระยองนี่ เดี๋ยวบรรยากาศดีนะวันนี้
คนเยอะมากเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์
เรียงกันเลยสี่คัน รถกันดั้มแหมรีวิวแล้วนะเมื่อคลิปก่อนนะกำลังจะทำหมูจุ่มกินกันนะนี่ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะเออก็วันนี้ว่างจากงานแล้วคอยแล้วไปกันต่อนะจากคลิปที่แล้วเนาะไปอ่า ที่ไหนมาแคมปิ้งที่ไหนนะหมิวชื่ออะไรนะ
ไล่จ๋าคุณ
เออไร่จ๋าคุณอ่าเนี่ยเราจะไปต่อที่หาดแสงจันทร์นะมากับเดอะแก๊งไปกันต่อเลย แบบมาครั้งเดียวนะเที่ยวหลายที่ มากันเป็นแก๊งก็ขับสนุกดีเหมือนกันพี่พี่ดู อ่า สี่ลำสี่ลำ เอ๊รถพี่แก่รถพี่แก่ อ่าเป็นไง มามาเที่ยวมาเที่ยว มาพี่แกะ เดี๋ยวพาไปดู มีสี่ลำนะรถตะเค ตะเคชลบุรี นี่แต่งเต็มแต่งเต็มคันนี้แต่งเต็มเป็นไง อ๋อ อันนี้รถพี่ พี่เสกจังหวัดระยองอ่าเออนำหน้านำหน้านำทัพ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมยังไม่อาบน้ำเลยชุดยังเป็นชุดเดิมอยู่เลยนี่ดูดิ ไปเล่นนุ้งเล่นน้ำมาเนาะยังไม่อาบน้ำเลยตัวเปียกไปหมดเดี๋ยวอ่าว่าจะไปอาบน้ำบ้านพี่เสกก่อนอืมแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวอ่าริมหาดกัน เออก็น่าจะมามีประมาณสี่ลำนี่แหละตอนแรกมาห้าเนาะกลับไปคันหนึ่ง
Okay.
ก็พี่เขามีธุระเนาะไปเช้าเลยโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันที่หาดอะไรหมีบอลเพื่อน
หาดแสงจันทร์
อ่าหาดแสงจันทร์นะโอเค ไป อ่าวิ่งกันเป็นแถวเลยนะนี่โอ้ โอ้ดูข้างหลัง เออข้างหลังก็มีมาอีกสองลำ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นอยู่นะนี่รถพี่เคกับพี่แก่อยู่ข้างหลัง ขับแต่ละคันผมว่ามันก็สวยดีนะอืมมันก็เก่านะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปแวะบ้านพี่เสกก่อนอาบน้ำ อ้าวครับไปกันต่อหาดแสงจันทร์เนาะโอ้มาแวะอาบน้ำบ้านพี่เสกเนี่ย เริ่มเคลื่อนพลละเดี๋ยวไปหาอะไรดื่มหน่อยแล้วก็ส้มตรงส้มตำเอ่อที่หาดมีเนาะนี่พี่แกะพี่แกะ โคตรชิลพี่แกะโคตรชิล รถเดิมๆนะ
คิวเขาเข้ม
แอร์ไม่มีด้วยนี่ไงนี่อันนี้รถตะเครถตะเค อ่าไปกันต่อครับพี่ สี่คันนะสี่คันเรานะไปทุกที่ที่มีทางมีบ้านพิเศษ มาปล้นได้เลย นี่ ไปครับไปบ้านพิเศษเขาอยู่กับอ่าในตัวเมืองระยองเลยนะอืม หาดห่างจากหาดแสงจันทร์ประมาณห้านาทีอ่ะเออ โคตรดีอ่ะ บอกขายที่ก็รวยแล้วป่ะเมลเออ
นี่ก็เหยอยู่กลางเมือง
เออกลางเมืองขายที่ก็รวยละ ไม่ต้องทำงานละ แค่
จะไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปซื้อที่ชานเมือง
Okay.
อ่าไปครับพี่พี่หาดแสงจันทร์ก็เป็นหาดที่อ่าใกล้ตัวเมืองระยองที่สุดแล้วมันไม่กี่กิโลไงประมาณแบบ แป๊บเดียวอ่ะห้านาทีถึงอ่ะเออไปไปนี่ กำลังแบบลำเลียงกันออกไป มาถึงแล้วหาดแสงจันทร์พี่พี่จังหวัดระยองนี่ เดี๋ยวบรรยากาศดีนะวันนี้
คนเยอะมากเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์
เออวันเลือกตั้งด้วยเออเนี่ยแหมฉลองกันหน่อยนะฉลองเลือกตั้ง คนโคตรเยอะตอนนี้กำลังหาที่จอดอยู่นะมากันสี่คัน ดูอย่างว่า มีร้านข้างทางเงี้ยโอ้อยู่ในหาด นั่งกันแบบชิวๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้โต๊ะปิกนิกเนาะไปวางที่หาดใช่ไหมเหมียวเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาที่จอดก่อน ตรงไหนจอดได้บ้างนะไล่ดูอยู่ เออเดี๋ยวให้พี่เสกเป็นคน นำไปก่อนนู่นเลยหาที่ให้เราอยู่อ่าเจ้าบ้านเจ้าบ้าน โอเคก็วันหยุดก็มาเที่ยวกันเนาะสนุกสนุก ในอ่าขอบเขตอ่าประมาณหนึ่งร้อยโลประมาณนี้ อืมโอเคเดี๋ยวหาที่จอดนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับเพื่อนๆ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่หาดแสงจันทร์ หาดสุชาดาเนาะจังหวัดระยองโอ้โห บรรยากาศเป็นไงจอดเรียงกันสี่คันอ่า โคตรนี่เลยอ่าขับหลายๆคันอ่าสนุกดีนะพี่พี่ขับมาเนาะเป็นแก๊งเป็นกวน ขับมาสวยดีด้วย เรียงกันเลยสี่คัน ตอนนี้กำลังกางไฟชี้อยู่นะวันนี้วันอาทิตย์เนาะคนแบบเยอะเป็นพิเศษเลย พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะระยองผมเคยมาเที่ยวกับพี่เสกอยู่ทีละอืม แต่ว่าวันนี้พาพี่ๆเนาะวันนี้แบบมากันหลายคันไงพาพี่ๆมาเที่ยวกันอีกรอบหนึ่ง แหม อันนี้คือเจ้าบ้านของเราอ่า อันนี้คือรถกันดั้มแหมรีวิวแล้วนะเมื่อคลิปก่อนนะเดี๋ยวใครสนใจ ลองอ่าทักเข้ามาได้นะเดี๋ยวพี่เสกเท่าไหร่นะสามพันรอบคันอ่าสามพันรอบคัน รวมนี่ปะรวมนี่หมดเลย รวมหมดเลย เออใครจะติดชื่อช่องชื่อช่องชื่อเพจได้หมดนี่ ติดรอบคันนะ ด้านนี้ก็มี ก็ใกล้ร้านสะดวกซื้อด้วยเออมีห้องน้ำห้องน้ำอืมก็ทำกิจกรรมมาได้แล้ว โอเคนี่คือกองอำนวยการของเรานะเดี๋ยว ตั้งน้ำละมุดเปิดเพลงหน่อยนะแหมกล่อมเกลาจิตใจอืมใครจะเล่นน้ำก็เล่นได้นะใกล้หาดด้วยอี อย่างเฟี้ยวเราเครียดขนไปตรงนู้นเนาะไกลไปหน่อย โอเคประมาณนี้ ขอขนของกัน อ้าวตอนนี้แบบเข้าที่เข้าทางนะพี่พี่ กลางอ่าไฟชงไฟชีสนะเออทำท่าเหมือนฝนจะตกนะแล้วก็ แดดไม่ค่อยมีหรอกอากาศดี ดูจอดอยู่ริมหาดกันเลยสี่ลำ อ่า เป็นไง รวมตัวรวมตัว มาเที่ยวต้องมาแถวนี้นี่กำลังจะทำหมูจุ่มกินกันนะนี่เป็นสามชั้นนะ ซื้อมาจากไหนนะเหมียวอันนี้
ไทยฟู้ด
ไทยฟู้ดไทยฟู้ดอ่าหั่นหน่อยชิ้นยาว <laughs> ไทยวัสดุ เออ หกคนนะที่จริงอะถ้าพี่ลุยไม่กลับนี่โอ้โหเป็นสิบอืม ก็นั่งอยู่ริมหาดเลยนะแม่ขี้เกียจขนของลงไปเว้ยมันก็เก็บลำบากขนลำบากอืม นี่นี่ เครื่องดื่มพร้อมเครื่องดื่มพร้อมโอ้โคตรครบ ก็ได้ของพี่เสกกับพี่แกะนี่แหละอืม ของแบบครบเลยนะ อ่า ใครไม่มีของมาก็มีของมาขายนะรถเออสามล้อขายส้มตำไก่ย่างอ่ะพวกถั่วต้มก๋วยเตี๋ยวเต็มเลยเออมานั่งเที่ยวกันได้เออ แถวนี้แบบครบเลยอ่ะ นี่ของเรา ไก่ยงไก่ย่างซื้อมานะถั่วต้มนี่ พี่แกะเอามานี่มาต้มไก่ให้แต่เช้าเลยไก่เป็นหม้อนะพี่พี่นี่เรียบร้อยแล้วของเรา แล้วผมก็ซื้อ หมูหมักมาอีกโลงนี่
กินไอ้นี่
อ่า หมูนุ่มนะเนี่ยเอาเมียวตัดเลย
มีไหมรสดีอ่ะ
จะใส่เหรอ
เอามันก็จืด
อ๋อเออเอาโอเคเรานี่ เคล็ดลับความอร่อยอ่า อานิโยโมโตะ อืมนี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะรังนี้ ผงชูรสของพี่เค นี่ใส่ละ
อะไรอ่ะ
เรสเรสพี่ เรสบูซาวบวก อ่า พ่อครัวนะนี่พี่เคเป็นพ่อพ่อครัว บรรยากาศดีพี่พี่โอ้โห
เก็บไข่
เอาอะไรนะพี่ เออ
แก้วน้ำ
มีแล้ว สีเริ่มเปลี่ยนนะอืมคุ้นๆ
ลืมมาหลอดมา
วันนี้ มีหน่วยสนับสนุนด้วย โอ้โห
เออเออนะ
มาพร้อมกับ
ไปที่ที่มีทางเหรอ อะไรเย็น
เราเลยนะไม่ธรรมดาวันนี้พี่พี่แกะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ใช้แป้งจนได้กระปุก
มันยอดมาก
เฮ้ยเย็นทุกที่
ที่ที่
ที่มีตางู <laughs> มันเนี่ยมันสโลแกนพิเศษวะเนี่ย
ไม่ตอน ตอนเป็นนักเรียนทหารน่ะ
อ่ะ
มันเขาไม่ให้อาบน้ำใช่ไหมฝึกอยู่ในเรือใช้แป้งตางูนี่แหละ
อ๋อ
เย็นเลยฮะ
เย็นสดชื่นใช่ไหม
พี่เขาขี้กากขี้กากมันไม่กินเหรอฮะ
อาทิตย์หนึ่งไม่อาบน้ำอ่ะ นี่ไงแป้งตางู
นี่ไง
กินตาก
ไง
ถ้วย
แดดไปเลยทหารเรือ
เออมัน ไม่อาบน้ำคันชิบหายวะเนี่ย
เขาไม่อาบน้
ฝึกเสร็จเหงื่อซกเลยใช่ไหมแม่งไล่ขึ้นเข้าที่นอนแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปง
มันเปลืองเหรอ
ำเรียนรอดอห้า
แป้งก่อน
ห้าวัน
เออ
ทาทาแบบ
ไม่ยังเด็กขี้กากแดกเลยอ่ะ
ยังไงก็ได้ขอให้มันเย็นน่ะ
ไม่อาบน้ำ
โอ้ตอนนี้ สามโมงกว่าแล้วพี่อืม หากิจกรรมทำเดี๋ยวเราจะพาไปตกหมึกกัน นี่ ดูจากแก๊ง โอ้
นี่ไง
ของกินเต็ม
นี่ไงเกส
วันนั้นคิดไปนิด
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เอาเบ็ดมาไปยิงข้างๆเนี่ย
ฮะ เหรออ๋อได้ปลาหมึกแล้วแม่นี่เราจะไปตกปลาหมึก
เกี่ยวเนี่ย
เออได้ได้ได้
อ่าอันนี้ผมว่าได้เบ็ดมาใหม่นะ
เดี๋ยวยืมปลาหมึกตัวหนึ่งก่อนเกี่ยวนี่เก็ตเอาปลาหมึกเกี่ยวนี่ตัวหนึ่ง
เออ เออยืมปลาหมึกร้านปลาหมึกเนี่ยแหละเราได้ไม่ต้องไปเนี่ย
มาเลย
เออ
หลังคา
อันนี้ผมก็ได้เอ่อเบ็ดมานะใหม่เนาะเผื่อใครสนใจ แต่ผมแปะไว้ในตะกร้านะเออไปสั่งกันได้นะ ราคาสองร้อยสามร้อยเองโอ้โหโคตรนี่เลย
แต่ปลาหมึกไง
ถึงเบ็ดไปดิถึงเบ็ดไป
นี่
ปลาหมึกอยากกินปลาหมึก
ถึงถึงถึงเบ็ดถึง
พี่เทค มือใหม่ต้องแบบเออร้อยบาทสองร้อยไง
เดินตามมา จะพาไปตกหมึกครับ
เออตกอีกเดี๋ยวไปดูดูเสกตก
อย่างนี้
เออเนี่ยถ่ายแค่นี้ก็ได้นะ
ได้หมึกแล้ว
บอกยืมหมึกลุงสักตัวหนึ่ง
นี่ย่างแล้วนี่ตากแดด
เออไง
วันนี้แดดร้อนนี่ตากแดด
<laughs> อันนี้ สั่งหมึกลุงนี่กี่ตัวพี่เสก
ไอ้ตีตัวอะไร
ซื้อซื้อสองชุดแล้วสี่ห้าห้าตัวร้อย
ห้าตัวร้อยห้าตัวร้อยนี่ อันนี้จะมีสี่ตัวร้อยห้าตัวร้อยมีหลายไซส์ <laughs> มันไม่ใช่หมึกมันไม่ใช่หมึกสดผมจะไปตกหมึกสดนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตกหมึกสดเออ
เออ
มามาเลี้ยงไอ้ ตกหมึกเนี่ยนี่
ลงออก YouTube ได้นะ
ได้ เนี่ยอุดหนุนลุงเขาได้นะอยู่อ่ะหาดแสงจันทร์หาดสุชาดานี่ สามตัวร้อยสี่ตัวร้อยแล้วแต่ขนาดนี่ สแกนได้เลยซื้อออนไลน์โอเคไปตกหมึก นี่เพื่อนๆตอนนี้เรา ออกจากวงกับข้าวนะเออมาตกหมึกกันหน่อยนี่ พาหมิวมาตกหมึกนะพี่แกะก็มาด้วยนี่ พี่แกถือว่าเป็นคนพื้นที่นะนี่อยู่เป็นทหารอยู่อ่าสัตหีบ
ทุกที่ คนทุกที่
คนทุกที่เป็นที่ไหนก็เป็นคน
ได้
นี่พี่แก เอาเหล้าไหมให้ผมขวดนะไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยเอา Red Label มาเลย Red อะไรครับพี่ Red Label เขาเรียก Red Label วะ ใช่ไหม
นะ
Red Label วะเขาเรียก Red Label วะ
เลเลเบล
Red Label <laughs> แล้วเราจะลองตีหมึกกันนะสองสามทีเออ ไปแล้วบินโดรนกันด้วยอย่างเงี้ย อากาศกำลังดีไงตอนไหนกลางวันไม่ไหวมันร้อนเหลือเกิน เอออย่างนี้ หาดแสงจันทร์นะสุสุชาดานะอันนี้ ก็เป็นแบบหาดอย่างนี้ทั้งแนวเลยหลายโล เออเผื่อได้หมึกสักตัวเออ เอาอีก <laughs> ผมนะครับผมได้หมึกง่าทำซาซิมิให้เพื่อนๆดูเลยวันนี้เออไม่รู้จะได้เปล่า ก็ โอเคนะใครชอบมาแบบนี้ก็มาได้นะ แคมปิ้งตกหมึกเนาะ ไอ้ลานตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะผมว่านะแล้วก็อ่าติดต่ออ่าการ เข้าห้องน้ำให้ดีแล้วกันเออผู้ชายมันง่ายอยู่แล้วแต่ผู้หญิงมันน่าจะลำบากอืม เนี่ยตรงนี้เป็นนิคมนะ เออ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอตีเบ็ดสักทีเถอะอ่า ก็มาแล้วนะครับก็มาตีเบ็ดสักทีนะครับผมก็จะมีอ่าเบ็ดพับได้เนาะเก็บไว้ในรถนะครับ ใครสนใจก็อ่าไปสั่งได้นะในลิงก์ด้านล่างเนาะในร้านของผมนะก็ ขายอยู่อ่าอันนึงประมาณสองร้อยนะเบ็ดพร้อมรอกนะครับ ก็มาทะเลอย่างนี้ก็เอาไว้ตกหมึกเล่นเนาะ อืมผมก็ไปตกมาหลายทริปแล้ว ยังไม่ได้สักตัวเลยพี่อืม
ติดดิ
โอเคก็อ่าถือว่าเป็นการอ่า camping and fishing นะอะไรประมาณนี้เนาะ เออก็หากิจกรรมอะไรทำไปเรื่อยนะครับ ชีวิตเจ๊แบบอยู่ไม่สุขนะพี่นะอืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นหาดที่ดีหนึ่งหาดนะครับหาดแสงจันทร์หาดสุชาดาอยู่กลางตัวเมืองระยองเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้เนาะ หาดสวยสงบดีครับ โอเคประมาณนี้ อ่าไปทุกที่ที่มีทางครับโอ้อยู่ที่หาดสุชาดานี่กำลัง เคลียร์ของเลยจาก
หลงทางที่ไป
ไปตกหมึกมาหลงทุกทางที่ไปนะพี่อ่า
ไปทางไหนแม่งก็หลง
ไปทางไหนก็หลงนะพี่เสกว่านี่
นี่เก็บจริง
อ๋อน้ำจิ้มนะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปอ่า พักบ้านพี่เสกสักแป๊บหนึ่งนะเออ
ตรงนี้ไปไหนอ่ะ
อะไร
ผมไม่ไหวจริงวันนี้แหม
แก๊สอ่ะ
ไม่รู้
ก็จะไปหาไข่หมึกย่างอะไรย่างมากินกันเนาะเออ ก็ เหลือสามคันนะตอนนี้โอ้โหกลับกันไปทีละคันสองคันโอ้โหสุดยอด โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปไปด้วยกัน ก็ก่อนกลับนะครับบินโดรนนะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกกันหน่อยนะครับนี่ ก็ที่นี่เป็นหาดใจกลางเมืองระยองเนาะหาดแสงจันทร์หาดสุชาดาเนาะ ก็เป็นทะเลที่น่าเที่ยวหนึ่งที่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะตอนนี้ก็โอ้โหเย็นละห้าโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ ผมก็ยังไม่กลับนะเนี่ยก็ยังจะไปหาอะไรกินต่อเนาะเดี๋ยวพาคุณแฟนไปหาข้าวกินกันนี่ดูบรรยากาศนี่ข้างหาดโอ้โหสุดยอดนะ มีโต๊ะแบบแคมปิ้งเนาะ มา ตั้งขายอาหารกันเต็มแบบเต็มหาดเลยอืม เนี่ยใครอยากมาเที่ยวแบบเย็นๆเนาะแบบ feel โอ้โหพาแฟนมาเที่ยวนะผมว่าใช้ได้เลยนะที่เนี่ย หาดสุชาดาอ่า แหลมเจริญ เอ่อ อี โอ ดี เหรอไม่ใช่ อี โอ ดี เว้ย แบบโอ้โหเรียกได้หลายชื่ออะที่เนี่ยหาดแสงจงแสงจันทร์อืมเพราะว่าเรียกได้หมด แต่ผมว่า มันคือหาดเดียวกันเออหาดเนี่ยหาดเดียวกัน แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเพราะว่าหาดมันยาวตลอดเลยทั้งแนวอืมคล้ายๆบางแสนทัดบอลนั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะตอนนี้ยังไม่กลับนะเดี๋ยวไอ้ผมว่า จะนอนพักสักแป๊บหนึ่งอืมไป อ่าหาอะไรไม่ย่างกินหน่อยบ้านพิเศษเนาะแล้วค่อยกลับบ้านเออนอนสักสักแป๊บหนึ่ง โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอที่อ่าบ้านพิเศษเลยว่า ก็ตอนนี้นะเพื่อนๆนะอยู่ที่ใจกลางเมืองระยองเลยอยู่บ้านพิเศษนะครับ ตอนแรกอะกิน หาดแสงจันทร์มาเออ กลับมาพักเนาะผมก็เริ่มมากึ่มๆแล้วเออจะมาแบบนอนพักสักนิดนึงอืมทำอะไรกินกันแบบ อ่าชิวๆนะอยู่บ้านพิเศษแหม มาแอบนอนพักหน่อยนี่เหลืออยู่สามคันนะคันผมเนี่ยแล้วก็ คันพิเศษคันพี่แกะเออ พี่แกะไอ้นี่นะ เป็นทหารอยู่สัตหีบนี่ หลอพี่แกะมาอีกแล้วนี่พี่แกะ <laughs> หลอพี่แกะมาอีกแล้วนะอืมดูแลอย่างดีพี่แกะดูแลอย่างดีนี่ อันนี้บ้านพิเศษเนาะนี่ มีอควาเรียมด้วยนะกลางบ้านเลย ไม่ธรรมดา นี่อควาเรียมพิเศษเขาเออ ปลานกแก้วนะออสการ์อ่า โหเต็มอ่ะโคตรหลายตู้ห้าตู้อืมอันนี้เป็นที่กินเหล้าใช่ไหมพิเศษ
ที่
ที่มาพัก
เป็นโลกใต้น้ำ
ตรงนี้อันนี้ที่แบบรองรับเพื่อนๆมาเลย
เอ่อโลกใต้น้ำแล้วก็โลกแห่ง
นะเฮ้ยมีโป่งมีเป็ดมีเต่ามีเต่าด้วยตรงนี้
มินิซู
แหมมีสูนะ ตรงนี้แบบ อ่าต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวดูคลิปนี้มามาได้ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มาสามพันคนเลยนะ
ได้ได้
เออโอเค
เดี๋ยวอนาคตจะต้องทำตรงนี้เป็นสองชั้นด้วย
<laughs> ทำอย่างนี้มาสองชั้นนะ ถือว่าโอ้โอเคอะถ้าว่าเออ แบบหาแบบที่ตี้นะ ที่ตี้สบายเลย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ที่อ่ะอยู่กลางเมืองระยองด้วยนี่เหลือแค่นี้นะนี่โอ้ดูใส่เสื้อทีมด้วยนี่ว้า
แกกลับแล้ว
นี่รถพี่แก่นะครับ
มันต้องไปแบบไม่มีฝนไง
เออโอ้
หน้าฝนมันลำบาก
บอกเลยแบบโคตรมืดพี่พี่บอกเลย นี่พี่แก่หลอกพี่แก่อยู่ได้ถึงสองทุ่มอ่ะอ้าผมนี่สุดยอดนะหลอกพี่แก่อยู่ได้อ่ะ
สองรอบแล้วนะ
สองรอบนะ พี่แก่บอกไม่ได้หลอกอยู่เอง นี่ อ่า โอเคพี่บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเออโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะ เออ
แกล้งแกล้งโทรโทรอำแกบอกว่าไฟเบรกไม่ติด
โอ้เพื่อนมันเยี่ย ก็ที่บอกเนาะไปอยู่บ้านพิเศษโอ้โหฝนตกหนักมากเลยอืม นั่งฟังเพลงเนาะดูปลาแบบชิลๆโอ้โหปลาแบบโคตรเยอะ ที่ บ้านพิเศษไง อยู่กับพิเศษอือหือแน่นอนจริง พิเศษกี่ขวดแล้วบอกเพื่อนหน่อย
ไม่ไหวแล้วตั้งแต่เช้า
ไม่ไหวอ่ะครับ
แต่แปดโมงเช้า
แต่พี่เสกอะ สุดยอดแน่นอนจริงนะผมดีใจมากเลยที่อ่า ได้เจอพี่เสกนะเออผมผมบอกจากใจโอ้ สนับสนุนผมทุกทางผมดีใจมาก อืมเอาพี่เสกชนแก้วหน่อยแก้วไหนวะแก้วผมเนี่ยอ่าชนชนชนเออ ดีใจมากผมอายุสามสิบสามปีนะพี่เสกเขาอะอายุจะห้าสิบแล้วใช่ไหม
Yes sir.
เออแต่ว่าผม ผมเออมาเที่ยวพี่เสกเนาะคุยกับพี่เสกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเลยถึงจะห่างกันแบบเกือบยี่สิบปีนะ
อายุ
เออ
ตัวเลข
ตัวเลขนะ <laughs> พี่เสกบอกกูจะขอเด็กหน่อย <laughs> เออแต่แบบพี่เสกก็โอเคมากแล้วดูแลผมดีมากไงเออแล้วก็พี่ๆทุกคนในกลุ่มเนี่ยก็ดูแลผมดีมากพูดอย่างนั้นเออ เนี่ย ผมว่า ดีใจนะเจอคนดีๆก็ดีใจนะเออ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกันไง
เออ แหม
คนเรามันเหมือนกับดวงที่จะต้องมาเจอกันอ่ะ
เออแล้ว พี่เสก
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะที่จะมาเจอกันอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่เสกเนี่ยเขาไอ เขาไม่อ่าไอ้เงี้ยเขาเขาดูคลิปผมมาก่อนนะแล้วก็อ่าอยู่ดีก็มาเจอกันเฉยเลยอ่ะเออ แม่งอ่ะแล้ว ไอช่องผมนี่ก็แบบช่องกิ๊กกิ๊กก๊อกเนาะแล้วพี่เรามาเจอผมเออมาเจอผมเนี่ยในในที่เที่ยวนัดกันไปเที่ยวไอ้ ไอ้รถตู้เก่าเนาะ
ใช่
เออ
นครนายก
มาเจอกันเฉยเลยโอ้ก็แบบ โอ้ตกใจมากอะ แล้วไอ้ถามว่าไอ้ไอ้เงี้ยแบบรู้จักเราแบบ ได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะเขาบอกเออ ว่างจากงานละครปุ๊บอะใช่เลย
ของแท้
ของแท้พี่ก็โอ้ติดตามเรามาเนาะนี่นี่นู่นนั่น โอเควันนี้ก็มาอยู่กับพี่เสกเนาะ
มาบ้านนอก
วันนี้ อืม ไม่มันน้อยอยู่ ใจกลางเมืองระยองเลยเออขายขายที่นี่เป็นเศรษฐีแน่นอนเออ ก็วันนี้ก็ จะประมาณนี้ครับพี่เสกเนาะพามาเที่ยวไอ้หาดแสงจันทร์
ประมาณนี้อืม ใช่
หาดสุชาดา แล้วถ้าสมมติว่าคุณอยากจะไปตกตกหมึกนี่มาได้ไหมแถวเนี้ยมันมีที่เช่าไหม
มีมันมันมันมีสปอตไลท์ไงสปอตไลท์
มันมีมันมีไต่อยู่แล้วไต่พาไปอยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่าถ้าชายฝั่งก็ตกได้
อ๋อใช้ฝั่งนั้นเออเมื่อกี้ผมไปผมไปตีก็มีเนาะ
ตกได้เพราะว่าถ้าช่วง
เออ
เดือนมืดอะสปอตไลท์อะสปอตไลท์ ถนนน่ะมันจะสาดไปถึงทะเลไงแล้วก็ยืนตกตรงนั้นแหละก็ได้กันทั้งนั้นแหละ
อืม โอเค ประมาณนี้เผื่อใครอยากจะมา ตกปลาตกหมึกมาเที่ยวแคมปิ้ง เออ มาจอดนอนมากางเต็นท์ได้หมดเลยเนาะเพราะว่ามันมีห้องน้ำตลอดแนวไอ้พวกร้านค้าต่างๆอ่ะอืม
ได้หมด
ก็ไปคุยกับเขาไว้ก่อนนะว่าไอ้ถึงเปิดถึงกี่ทุ่มหรือ
อืม
บางร้านเปิดทั้งคืนใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
บางอย่างก็ต้องใช้เงินซื้อเอาอะ
เอาดีบอก
อืม
เหมาไปเลยสองร้อย
เหมาอะไรเงี้ย
เออเปิดทั้งคืนเลยให้ผมหน่อยได้ไหมเออ
ได้ทุกอย่างแก้ปัญหาได้
ผมจะจอดนอนตรงหน้าร้านป้าอะไรว่าไปเนาะเออ
อืม
โอเคประมาณนี้นะผมว่าเออดีใจนะเจอพี่ๆทุกคนเนาะโอ้ขอบคุณมากที่มาดูคลิปนี้แล้วกันก็ คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเออวันนี้มา
แต่น้ำละมุดก็มีประโยชน์นะ
ว้าว
ไม่ต้องใช้วิทยาญาณในการกิน
<laughs> ช่วยจะจ่าย <laughs> โอเคไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะเออ ก็โอเคกินให้พอมาน้ำละมุดก็อร่อยเสมอ
อะไร
ว่าไปก่อนนะบ๊ายบาย